สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna แปดแปดแปด คลิปที่ สี่ร้อยแปด นะ วันนี้เราเริ่มต้นด้วย Twitter นะฮะของคุณ ซี แซด ที่ทวิตไว้ เมื่อวันที่ แปด เดือน สิบเอ็ด นะ ปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือปีที่แล้วนะ ก็จริงๆเป็น Twitter เก่านะฮะที่มีการพูดบอกว่านะพวกเรายังโฮ Luna C ไว้ตั้งแต่วันแรกนะฮะจนถึงปัจจุบันนี้นะ ก็เป็นการย้ำเตือนนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอตัว Luna C เนี่ยนะฮะบรรดา บุคคลสำคัญไม่ว่าจะเป็น node นะ KuCoin หรือ node ต่างๆก็ยังโฮ Luna C อยู่นะแล้วก็ยังรอคอยการ re-peg หรือการทำงาน ซึ่งวันนี้นะทีม re-peg ก็ได้มีการอัปอัปเดตนะฮะอัปเดตประจำสัปดาห์ ซึ่งถามว่ามีความคืบหน้าอะไรจริงๆ ความคืบหน้าก็น่าจะเป็นเรื่องการเจรจากับ Exchange นั่นแหละนะแล้วก็พูดถึงเรื่องการทำงานแบบสัพเพเหระนะก็เป็นเรื่องการลงโค้ดปรับโค้ดนะแก้โค้ดทดสอบอะไรต่างๆนานาอันนั้นก็ต้องปล่อยกันไปนะอีกเรื่องหนึ่งซึ่งสำคัญสำหรับวันนี้ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องกรณีที่ศาลตัดสินให้ Ripple ไม่ใช่หลักทรัพย์นะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะฮะชัยชนะของ Ripple หรือ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยก็มีผลนะทำให้ตัวสภานะมองเห็นว่าเออการกระทำของตัว เซก เนี่ยนะครับไม่ถูกต้องนะแล้วก็ถูกประณาม ฉะนั้นอาจจะมีการออกกฎระเบียบและนำคำพิพากษานี้เนี่ยไปดำเนินการ เพราะว่าเขากำลังอภิปรายในการปรับโครงสร้างนะตัว เซก อยู่ อีกอันนึงนะฮะเป็นเรื่องสำคัญเลยก็คือตัว เซก ได้รับ เขาเรียกว่ารับรู้อะนะเหมือนเอาง่ายๆ คุณไปยื่นเอกสาร แล้วงานทะเบียนเนี่ยเขาตอกนะฮะเอกสารลงรับ เอกสารว่ารับรู้การขอใบอนุญาตของ BlackRock แล้ว ซึ่งก็ถือว่าเป็นก้าวแรกนะแต่การที่ เซก เนี่ยยังยื้อพยายามยื้อนะยื้อเวลายื้อยื้อมันอยู่เนี่ยไม่รู้ยื้อทำไม ก็ทำให้ทางยุโรปเนี่ยเขาอนุมัตินะฮะใบอนุญาตไอ้ spot Bitcoin เนี่ยนะแล้วนะแล้วตอนนี้อินโดเองนะก็จะเปิด Exchange นะของรัฐเอง ฉะนั้น กระแสเงินสดเนี่ยที่มันจะไหลเข้าเนี่ยนะใครเร็วคนนั้นได้นะใครเร็วคนนั้นได้ อีกอันนึงบรรดา Exchange ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Coinbase ก็ดีนะเอ่อ Binance ยู เอส ก็ดีนะหรือ Kraken ก็ดีเนี่ยก็เตรียมที่จะ list นะ เอ็กซ์ อาร์ พี ขึ้นกระดานใหม่อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็ต้องดูนะฮะว่า list ไปแล้วหรือยัง ส่วนราคาของ Bitcoin ที่มีการ dump ลงเมื่อคืน ก็สารพัดวิเคราะห์ บางคนก็วิเคราะห์ว่าเป็นการล้างพวกอ่าสายสาย long นะก็ฆ่าสาย short อะไรอย่างนี้สายสาย long อ่าสาย short ฆ่าสาย long นะบางคนก็บอกว่าเป็นการแอบขาย บิตคอยน์ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยยึดมาหรือเปล่า เพราะว่ามีข่าวเมื่อไวๆนี้ว่ามีการโอนบิตคอยน์เนี่ยเข้ากระดานนะฮะเหมือนจะซุ่มขาย ฉะนั้นหลังจากนี้ก็อาจจะได้รับข่าวนะว่าสรุปแล้วเนี่ยไอ้ เก้าพัน หรือหมื่นหมื่นกว่าบิตคอยน์เนี่ยถูกขายไปหรือยังฮะให้มันขายให้มันจบๆนะมันจะได้ไปกันสักที คือเหมือนกับว่าขายเพื่อเอาเงินเข้าหลวงอะไรประมาณนี้นะ อ่านอกนั้นก็จะเป็นข่าวทั่วไปนะ อันนี้ก็เป็น Twitter นะฮะของคุณ ซี แซด ที่บอกนั่นแหละ อันนี้เป็นการตอบคำถามของ Zipmex นะ สิบเอ็ด ข้อด้วยกัน ในกระบวนการชำระหนี้นะแล้วก็พักชำระหนี้ ซึ่งหลายๆคนที่ไปลงทุนกับ Zipmex เนี่ยก็ เออบางคนก็บอกว่าเจ็บอยู่พอสมควร อันนี้ก็ไปดูรายละเอียดเอานะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ลงทุนกับ Zipmex คือจริงๆก็มันนี่แหละการลงทุนมันก็มีความเสี่ยง การไม่ลงทุนมันก็มีความเสี่ยงนะคุณจะเก็บเงินไว้คุณก็สู้เงินเฟ้อไม่ได้ อันนี้ก็เป็นข่าวนะฮะของสภานะสมาชิกสภาคองเกรสเนี่ยท่านนี้เองก็บอกว่าเรียกร้องให้มีการสอบสวน เซก โดยระบุว่าหน่วยงานนี้นะทำตัวเหมือนตำรวจจราจรที่มากเกินไปโดยพลการออกเขาเรียกว่าออกตั๋วขับรถในขณะที่นะที่เก็บอะไรเนี่ยเกินขีดจำกัดนะความเร็วอ่าเขาเรียกว่าเก็บความเร็วไว้เป็นความลับ เหมือนง่ายๆอ่ะนะเวลาคุณจะ คุณจะปรับคนอื่นเนี่ยคุณก็บอกว่าเอ้ยนี่คุณทำผิดนะแต่คุณไม่บอกหรอกว่าความเร็วกี่ไมล์นะคือไม่แจ้งคือไม่แจ้งก่อนให้รู้อะนะว่าเป็นความผิดเหมือนเอาง่ายๆคุณกำลังจะบอกว่าเออคุณบอกว่าการกระทำนี้จะเป็นความผิดนะคุณก็ต้องบอกให้คนอื่นทราบก่อนไม่ใช่บอกว่า เอ่อพอเขาทำไปแล้วคุณบอกว่าเนี่ยเป็นการกระทำความผิด โดยคุณยังไม่ได้บอกเขาเลยว่าไอเนี่ยมันเป็นการกระทำความผิดเหมือนคุณบอกว่าห้ามขับรถเกินอ่าแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าคุณเขียนป้ายไว้แล้วเขายังขับอันนี้ผิด แต่ถ้าเกิดเขาขับโดยที่มันไม่มีป้ายอะไรบอกเลยอย่างเงี้ยอันนี้ในในความหมายเขาอะนะฮะฉะนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ยสภาเองเนี่ย หลายคนที่เป็นคริปโตเนียนนะโดยเฉพาะคุณโรเบิร์ตก็ดีใครก็ดีนะนะก็คงจะใช้นะคำพิพากษาเนี่ยลุมถึงเสกหลังจากนี้คุณคอยดูกันแล้วกันนะอีกอันนึงก็เป็นข่าวที่อย่างที่บอกอะไรฮะว่าตัว Binance ยู เอส นะ คริปโต ดอท คอม นะ Coinbase นะ Kraken อะไรพวกนี้ก็จะ list ตัวเขาเรียกว่า relist หมายเขาเคย delist ไปแล้วแล้วเขาก็ relist กลับมาใหม่นะ เอ็กซ์ อาร์ พี ให้มีการเทรดนะก็ต้องรอติดตามไปอีกอันนึงก็เป็นผู้จัดการทรัพย์สินนะก็คือ ซี อี โอ นะของ BlackRock ก็ได้กล่าวว่าคริปโตเนี่ยอยู่เหนือสกุลเงินต่างประเทศเนื่องจากมีความต้องการทั่วโลกอันนี้เขามองระยะยาวนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคริปโตเนียนนะก็เป็นชาวคริปโตอีกอันนึงก็ อันนี้นะฮะเป็นเขาเรียกว่า กรรมาธิการด้านการเงินนะของสภานะบอกเขาก็มีการทวิตบอกว่าผู้พิพากษาของรัฐกลางเนี่ยเพิ่งตำหนินะประธานกลต.นะโทเค็นที่แยกและแตกต่างสัญญาก็ว่าไปอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เขาจะนำไปใช้เป็นข้ออ้างในการตั้งการสอบสวนนะก็สนุกบันเทิงหลังจากนี้นะเอออีกอันนึงนะก็เป็นเซกเนี่ยยอมรับนะ การขอของ BlackRock คือเหมือนคล้ายๆกับลงรับอ่ะปั๊มลงรับอ่ะเอกสารว่าเออได้ได้ลงรับแล้วนะเนี่ยได้ลงรับแล้วนะเอออันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งแต่ส่วนจะปฏิเสธหรือไม่ต้องดูกันตอนต่อไปแต่ก็ยื้อเต็มที่อยู่พอสมควร ซึ่งใน ตรงกันข้ามนะในต่างประเทศเนี่ยเขาอนุมัติกันเป็นว่าเล่นเลยแต่เหมือนไม่รู้จะกีดกันไปทำไมนะ ไม่รู้ จะยื้อไว้ทำไมหรือยังเก็บของไม่เสร็จ อีกอันนึงก็เป็นทีมนะตอนนี้เนี่ยทีมของ re-peg อย่างที่มีการรับรู้กันว่าตัวทีมได้คุยกับพวก Exchange ต่างๆฉะนั้นเนี่ยการรับรู้ในเรื่องการ peg ตรงนี้เนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือไม่เนี่ยมันอยู่ที่การเจรจา นะถ้าการเจรจานี้เนี่ยมัน win-win ทั้งคู่เนี่ยใครก็เอาแต่ถ้าการเจรจาที่มันไม่ win ทั้งคู่โดยเอาเปรียบ Exchange เนี่ยเขาคงไม่เอาแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยไอ้การเผาเนี่ยนะฮะจะไอ้ให้ Exchange เดียวเนี่ยทำคนอื่นเขาไม่ทำมันก็ตัดลูกค้าเหมือนกันนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องดูกันในเรื่องแผนนี้นะ อีกอันนึงก็อย่างที่บอกนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยตัวเซกเองได้รับรู้การยื่นเอกสารต่างๆของบรรดา กองทุนต่างๆนะตามโดย BlackRock มาเนี่ยเนี่ยพืชเลยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการยอมรับเอกสารแล้วนะก็ต้องดูกันไปนะ เอออีกอันนึงก็เป็นกราฟของคุณจาวันนะซึ่ง พูดถึงแนวรับแนวต้านและราคาขึ้นของลูน่าซีอันนี้ก็ไปดูเอานะฮะเป็นทางเทคนิคขึ้นไม่ขึ้นอยู่ที่ peg อะนะฮะถ้ามัน peg ยังไงมันก็ขึ้นนะฮะฉะนั้นเราก็ดูกันไปอันนี้เป็นการรับรู้เอกสารต่างๆแล้วก็มีการแจ้งแต่ราคาลงนะแปลกไหมแปลว่ามีการแอบขายทรัพย์สินอะไรบางอย่าง อีกอันนึงก็ชุมชนเนี่ยนะฮะจะแก้ไขการ การเก็บค่าธรรมเนียมนะระยะเวลาการการ stake คืออย่างนี้ฮะเวลาเราถอนออกมาใช่ไหมฮะมันจะติดล็อกยี่สิบเอ็ดวัน คือไอ้ระบบยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยเพื่อป้องกันการถูกโจมตีนะเพราะครั้งก่อนมันมีการถอนแบบ เยอะใช่ไหมฮะมันเลยทำให้ล่ม ฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เลยล็อกไว้ยี่สิบเอ็ดวันเพื่อป้องกันให้มันเสถียร แต่เขาอาจจะลดลงมาให้เหลือสิบวันให้เหลือห้าวันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพื่อป้องกันฉะนั้นยี่สิบเอ็ดวันนี้มันก็เป็นระยะเวลาที่มันนานเกินไปเหมือนกันนะฉะนั้นก็เดี๋ยวดูกันไปนะอันนี้เป็นเรื่องของชุมชนจะโหวตกันอันนี้เป็นระดับของ Luna Sea เก้าชั่วโมงข้างหน้า ตอนนี้ยุโรปเองเนี่ยได้อนุมัตินะเอ่อการถือ spot นะฮะ Bitcoin อี ที เอฟ นะในเดือนในเดือนนี้นะอ่าดูกันไปยาวๆนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีคือฝั่งนู้นเขาทำแล้วฝั่งเนี้ย ฝั่งสหรัฐอเมริกานี่ยังไม่ทำส่วนฮ่องกงเองเนี่ยคือ ก็ยังไม่เห็นมีการพิจารณาเนาะก็ยังไม่ได้ข่าวว่าหัวปี้เองเนี่ยยื่นขอใบอนุญาตเนี่ยมันถึงไหนแล้วในทางระบบระเบียบผมว่ามันต้องติดเรื่องระบบกฎหมายระบบระเบียบในประเทศอะนะฮะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วมีคนคาดการณ์นะว่าถ้าเกิดประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยประกาศว่า อ่าไม่แบนละคริปโตอันนี้สนุกฮะ เพราะว่ามันมีข่าวเกาๆกันออกมาว่าจีนเนี่ยจะเลิกแบนคริปโตนะก็ต้องดูนะอ่าก็ต้องดูอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่สำคัญนะอินโดนีเซียเตรียมเปิดเว็บเทรดนะฮะคริปโตระดับชาติภายในเดือนกรกฎาคมนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับฝั่งเอเชียของเราอ่าก็อย่างที่บอกอะเม็ดเงินมหาศาลขนาดนี้คุณไม่ทำเนี่ยนะก็ถือว่า บ้านนอกนะบ้านนอกอยู่พอสมควร มันเหมือนเอาง่ายๆอ่ะนะฮะเม็ดเงินจาก จากพวกเนี้ยนะถ้าไม่ทำก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะหมายความว่ามันได้ค่าธรรมเนียมมันได้เงินเข้าประเทศถ้าเกิดคุณทำให้มันถูกกฎหมายมันก็เหมือนลาสเวกัสอ่ะ ทำไมลาสเวกัสอยู่กลางทะเลทรายเขามีเงินปั๊มน้ำทำอะไรกันได้ใช่ไหมฉะนั้นนี่ถือว่าจริงๆฮ่องกงอ่ะเขาเขาจะทำแต่ด้วยความว่าผมเชื่อว่ามีเรื่องกฎระเบียบ แต่ถ้าเป็นรัฐบาลที่มีอำนาจอยู่พอสมควรเนี่ยนะออกกฎระเบียบแก้ไขกฎระเบียบเนี่ย ปึ้งเดียวนะบางประเทศนี่ออกเป็น พระราชกำหนดเลยนะฮะปึ้งเดียวใช้เลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลดีเราก็ต้องรอรัฐบาลชุดใหม่ของเราเนะว่าจะไปตามต้อยๆของคนอื่นหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้ Binance ก็ยังคงถือนะยังคงถือ Luna และไม่เคยขายอันนี้เป็นคำพูดนะฮะของชาวทวิตเตอร์นะสามารถถือครองและฉันก็ว่าไปจริงๆเนี่ย <coughs> ทรัพย์สิน ทรัพย์สินไอตัว Luna C มันก็ยังเห็นอยู่ในกระเป๋านั่นแหละมันมีคือตัว Binance เองเนี่ยเขาค่อนข้างระวังในเรื่องการปั่นราคานะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เลยเก็บทรัพย์สินรวมไว้กับ อ่ากับผู้ใช้ มันเลยทำให้ดูว่าไอ้สอง trillion เนี่ยนะ คือ Luna มันมีหก trillion ใช่ไหม ไอ้สาม trillion เนี่ยประมาณสาม trillion เนี่ยมันอยู่ในกระเป๋ามันมีสองกระเป๋านะ ไอ้กระเป๋าที่มันใหญ่สุดคือสอง trillion กว่าๆตรงนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์ ของ ของผู้ใช้กี่เปอร์เซ็นต์ของ Binance กี่เปอร์เซ็นต์มันไม่มีแยกไงมันต้องไปดู memo ที่อยู่ข้างในซึ่งเราก็ไม่รู้กับเขาหรอกว่าเขาแยกกระเป๋าอย่างไงแต่ใบใหญ่มันรวมอย่างนั้นเพื่อไม่แสดงให้เห็นว่า Binance เนี่ยถือครองเท่าไหร่มันจะกลายเป็นชี้นำไงชี้นำตลาดเขาก็เลยใช้วิธีเก็บทรัพย์สินรวมไว้กับผู้ใช้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งแต่ที่เราเห็นของ KuCoin เลยเนี่ยนะฮะก็คืออ่าที่อยู่ในโหนดนะฮะแล้วก็อยู่ในกระเป๋ากระเป๋าก็เหมือนกันนะเก็บไว้กับผู้ใช้เหมือนกันรวมกันฉะนั้นแล้วเนี่ยเออมันก็เลยแยกออกไม่ได้ว่าของใครแต่เราก็เหมาเหมาเอาอะฮะเขาก็อ้างบอกว่านี่มันของผู้ใช้นะ ก็ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์ของผู้ใช้นะ อันนี้ก็น่าคิด อันนี้ก็เป็นการยอมรับหรือรับรู้ของสำนักงานกลต.สหรัฐอเมริกาในการได้รับ การยื่นคำขอใบอนุญาตนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวแต่ก็สุดงงอยู่พอสมควรสำหรับบิตคอยน์ที่ทิ่มหัวลงนะ ชาวเน็ตงงนะจำนวนเงินมหาศาลเพิ่มขึ้นในแอปของ Binance เกิดจาก มันรวนมัน error คือมันมีเหรียญตัวนี้เมื่อวานนี้ผมก็ตะลึงพึงเพลิดเหมือนเหมือนคนถูกหวยอะแต่มันเป็นเหมือนความฝันนะเออมันขึ้นมาแป๊บเดียวแล้วมันก็หายไป แต่ก็ดีนะที่เราแคปไว้ทัน นะก็ไว้ดูเล่นๆขำๆว่าอยู่ดีๆไอ้เหรียญนี้เนี่ยซึ่งมีมูลค่าเพียงแค่สี่บาท สี่บาทเท่านั้นนะฮะเออสี่แสนเหรียญเนี่ยสี่บาท กลายเป็นสี่แสนไปได้ยังไงก็ไม่รู้นะงงเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นความ error นะซึ่งทำให้สุดงงกันสำหรับจริงๆเนี่ยคนที่จะได้รับ AirDrop ตัวเหรียญนี้เนี่ยนะฮะก็จะต้องเป็นคนถือเหรียญทอน เหรียญ บี ที ที ซี อะไรเนี่ยนะถ้าใครซื้อเหรียญพวกนี้เราไป stake ไว้มันจะได้ดอกเบี้ยเป็นเหรียญตัวนี้อ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นความตื่นเต้นนะซ้อมไว้ซ้อมเขาเรียกว่าซ้อมซ้อมรวย อันนี้เป็นการอัปเดตนะฮะของตัว Bilbo นะ Bilbo Baggins นะก็มีการอัปเดตว่า เออทำทำอะไรไปบ้างนะเราไปดูที่ตัวรายงานนะอ่ารายงานเป็นภาษาอังกฤษนะผมก็อุตสาหะใช้อาจารย์ Google นะแปลให้ก็จริงๆแล้วผมอ่านดูทั้งหมดทั้งมวลมันก็เหมือนบอกว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ ซึ่งจริงๆไอ้ใครใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่เนี่ยผมก็มองว่ามันเป็นงานทั่วๆไปเขาเรียกว่า แก้ไขนู่นนี่นั่นรวบรวมอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้เป็นมรรคเป็นผล นะฮะแต่ที่มันเป็นมรรคเป็นผลเนี่ยก็คือตัวไรเดอร์นะตัวไอตัว red red line นะหรือที่ผมมักจะนิยมเรียกว่าเอ่อ Transformer เพราะเขาใช้หน้าโปรไฟล์ว่า Transformer นะฮะเอ่อเขาก็ติดต่อใช่ไหมฮะตัว Binance ตัวอะไรเงี้ยก็คือพูดคุยนะในการร่วมมือ อย่างที่บอกไอ้ตรงนี้มันก็จะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งแต่จริงๆตัวโฟเล็กนะ อ่าโฟเล็กเนี่ยสี่เล็กเนี่ยนะ เขามีความคิดที่จะไปเรียกร้องเอาทรัพย์สินมาจากตัว อ่า ไอ้ Terra Foundation Guard เนี่ยถ้าเกิดมันไปเรียกมาได้นั้นมันจะเป็นต้นทุนสำหรับชุมชนเลย เพราะมันประมาณสี่สิบห้า สี่สิบห้าล้านดอลลาร์สหรัฐ อันนั้นนะถือว่าเป็นทรัพย์สินที่จะเอามาเป็นต้นทุนในการ peg ได้ แต่มันต้องฟ้องร้อง แต่จริงๆอะมันควรมีมันควร ตั้งนักกฎหมายอะนะฮะมีหนังสือไปทวงก่อนนะเขาเรียกว่าทวงทรัพย์สิน ถ้าเกิดทวงแล้วเนี่ยเขายอมให้โดยดีนะมันก็จะเป็นผลดี แต่ผมก็เชื่อว่าจริงๆแล้วโดเนี่ยอาจจะคิดอะไรอยู่ แต่เราไม่รู้เขาหรอกว่าเขาคิดอะไร เขาอาจจะรอคำพิพากษา ซึ่งจริงๆเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการคาดการณ์เพราะว่าทนายความฝั่งของโดเนี่ยขอให้ศาลตัดสินยกฟ้องภายในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ปรากฏว่ามันก็ไม่มีนะ ก็ยังไม่ได้ข่าวนะ แปลว่าศาลก็คงพิจารณาแล้วว่าเฮ้ย ฉันมาตัดสินวันที่ สิบสี่ เนี่ยก็เหมือนฉันจะต้องทำตามคำขอคุณนะนะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่าหลังจากนี้ก็ต้องดูไปว่าศาลจะตัดสินวันไหน แต่ถ้าศาลตัดสินโดยอิงนะหรือทนายของโดเนี่ยนะฮะนำผลคำพิพากษาของคดี Ripple นะไปยื่นในคดีของ คดีของไอ้ Terraform Labs เนี่ยก็จะเป็นผลดีแต่มันก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า มันเป็นทรัพย์สินที่มีการ stake นะฮะมีการฝากอะไรพวกนี้อันนั้นก็ต้องดูกันไปให้ทนายเขาไปคิดนะไม่ใช่ปัญหาเราเป็นปัญหาเขาแต่ถ้าเกิดตัดสินมาเป็นผลดีเนี่ยมันจะเกิด wave ถัดไปเลยนะ อ่ามันจะเกิด wave wave ถัดไปเลยนะแล้วอีกอย่างนึงเนี่ยไอ้ผลของคดีตรงนี้เนี่ยสามารถเอาไปยื่นที่เกาหลีด้วย ฉะนั้นโดที่ติดคุกอยู่ที่มอนเตเนโกรเนี่ยอยู่สี่เดือนเนี่ยก็แปลว่าไปอยู่ safe house สบายนะได้รับโอนเงินไปตั้งหนึ่งร้อยหกสิบล้านดอลลาร์สหรัฐ ไม่รู้โอนไปได้ไงโอนไปทำไมนะโอนไปได้ไงโอนไปทำไมนะก็แปลว่าต้องโอนไปเพื่อจะไปวิ่งอะไรบางอย่างแหละนะคงต้องใช้เงินในการทำอะไรบางอย่างที่ที่นั่นนะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับเรื่องนี้นะเพราะว่าผมอ่านดูเนี่ยมันก็เป็นภาพรวมทางเทคนิคอย่างที่บอก เราเป็นผู้ถือหุ้นเราคงไม่ต้องไปรับรู้หรอกว่ามาม่าเนี่ยนะหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยเขามีส่วนผสมอะไรเพราะว่าเวลาคุณกินหรือคุณถือหุ้นบางบริษัทเนี่ยคนคงไม่ต้องมารับรู้ใช่ไหมครับว่าเคาน์เตอร์เนี่ยเขาขายอะไรบ้างที่เคาน์เตอร์ใช่ไหมเขาจัดหน้าร้านไว้ยังไงคุณก็เพียงแค่ดูผลประกอบการการทำงานและภาพรวมและความ จินตนาการความหวังว่าราคามันจะไปเท่าไหร่นะแค่นั้นเองแล้วก็เราเป็นนักลงทุนระยะยาวหวังผลระยะยาวไม่ได้ตีกินระยะสั้นการดูกราฟบางทีก็ดูไปสวยๆนะให้มีความหวังบางทีไปดูแล้วก็ไปเอาอารมณ์กราฟนะแท่งเขียวแท่งแดงมาเป็นอุปาทานมาปรุงแต่งเข้ามันก็เป็นทุกข์นะบางทีไม่ดูมันซะเลยก็ไม่ทุกข์นะฮะอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ผมกำลังจะบอกนะเพราะว่าบางทีผมก็ไม่สนใจกราฟจริงๆเราสนใจเรื่องเป้าหมายด้านราคามากกว่าว่าราคานั้นมันจะไปเท่าไหร่อันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมนะเออ อ่ะเรามาดูข่าวต่อนะฮะวันนี้ เออจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีลูกศิษย์หลายคนเหมือนกันนะ นะที่อยากได้แบบ item นะ item ก็เรียกว่าเป็น item สายมูนะฮะ เมื่อปีหกสี่เนี่ยผมเคยทำ ลูกศิษย์บอกว่าขอ item แต่ด้วยความว่าจะส่ง item ยังไงให้ลูกศิษย์เนาะผมก็เลยเอายันต์ที่มันเป็นยันมงคลนะเช่นยันเรียกทรัพย์นะยันก้นกระเป๋ายันติดที่ยุ้งฉางนะแล้วยันมหาเสน่ห์เนี่ยเอามาต่อกันก็ถ่ายมาจากหนังสือจริงๆนะอันนี้เป็นหนังสือหนึ่งร้อยแปดยัน ก็เอามาต่อกันเป็น paper paper หนึ่งแล้วก็ส่งให้ลูกศิษย์ นะในประมาณปีหกสี่ก่อนที่จะเข้าตลาดคริปโตที่ปรากฏว่ามีคนเอาไปใช้ใส่กระเป๋าสตางค์ให้อยู่ติดกับเงินก็คือเอาไปปริ้นเป็นกระดาษขาวดำง่ายๆแหละ แล้วไปเหน็บในกระเป๋าตังค์ให้ติดกับเงินด้วยนะวันไหนก็ได้ไม่มีฤกษ์มียามอ่ะ ที่ปรากฏว่าก็มีคนถูกหวยบ้างเงินเข้าบ้างขายของได้บ้างขายที่ได้บ้างเออก็ดีเหมือนกันนะมันถือว่าเป็น item ที่มันประหยัดเงินนะ ไม่ต้องไปบูชาบ้าบออะไรที่ไหน ก็แค่ปริ้นเป็นกระดาษขาวดำง่ายๆเนี่ยนะประหยัดเงินด้วย ไม่ต้องไปบูชาปลุกเสกอะไรที่ไหน เราเชื่อว่ามันนะฮะจะขลังมันก็ต้องขลังสิอ่าฉะนั้นก็มีคนถูกหวยนะผมก็เลยเอามาให้คุณดูนะว่าไม่ใช่ว่ามันไม่ไอไอรูปเนี้ยมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะมันก็มีเนี่ยเห็นไหมคนเอาไปใช้แล้วก็ถูกหวยจริงๆเขาอยู่ในกลุ่มสำนักอาจารย์ต้นด้วยซ้ำนะเขาก็ส่งนะฮะอันเนี้ยมาให้ดูว่าเนี่ยเขาเอาไปใช้มาแล้วก็ถูกลอตเตอรี่กันนะเออมันก็เป็นยันก้นถุงนะเขาเรียกว่า เขาเขียนใส่ถุงเงินนะเงินมาไม่ขาดนะยันเนี้ยนะคนโบราณนะคนโบราณอันนี้ถือว่าเป็น item ของเขาเลยนะคนโบราณในเวลาเขามีเขามีมีพระเครื่องเขาจะเป็นยันพวกนี้เป็น item นะเสร็จแล้วก็อันนี้ยันติดยุ้งข้าวนะเวลาคนโบราณเนี่ยเขาจะเอาไอ้ยันตัวเนี้ย อ่าไปแขวนไว้ในยุ้งหรือเอาไปเขียนไว้ในกระถางข้าวข้าวนั้นน่ะจะมีให้กินให้ใช้ตลอดไม่มีหมดนะอีกอันนึงเป็นยันมหาเสน่ห์นะเป็นยันงบน้ำอ้อยอันนี้ก็ผมก็เอามาทำนะ create เอาง่ายๆก็ไปปริ้นเอาเสร็จแล้ววันนี้เนี่ยก็มีคนบอกว่า มหาเสน่ห์ไม่อยากได้อยากได้แบบเอ่อเขาเรียกว่าอำนาจบารมีนะเงินทองความสำเร็จผมก็เลยไปทำ item ใหม่ให้นะเดี๋ยวจะอยู่ข้างบนนี่แหละ อีกอันนึงนะก็สมัครผู้ท้าชิงนะประธานาธิบดีท่านนี้เนี่ยอยู่ในฝั่งของรีพับลิกันเนี่ยเขาก็ประกาศกร้าวเลยนะจริงๆเขาก็เป็นผู้ว่าการรัฐด้วยนะเขาบอกว่าเขาจะห้ามสกุลเงินดิจิตอล ซี บี ดี ซี ในวันแรกที่เขาได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีจริงๆผมว่านะคนที่มาแบบ เออมากสุดเลยเนี่ยในฝั่งที่มันเห็นชัดเจนเลยคือ คือโรเบิร์ตนะคุณโรเบิร์ตเอฟเคนเนดีเดี๋ยวต้องเอาดวงมาดูนะว่าเขาจะมีโอกาสได้เป็นไหมฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเจ้านั้นมาก็ Kryptonian คนนี้ก็ Kryptonian นะอ่ามันจะมี Kryptonian อยู่สามคนนะเท่าที่เห็นแต่บางคนก็บอกว่าตัวทรัมป์เองก็ Kryptonian นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใคร Kryptonian นะฉะนั้นแล้วเนี่ยชาว Kryptonian ทั้งหลายเนี่ยก็ก็ดูกันยาวๆซึ่งคนนี้ก็ประกาศกร้าวนะว่าจะไม่เอา ซี บี ดี ซี อันนี้ก็เป็นการพูดถึงนะว่า คำตัดสินของ Ripple อันนี้เป็น ซี อี โอ นะเอ่อ คำตัดสินของ Ripple เนี่ย เป็นคำตัดสินที่เป็นความหวังนะสร้างความหวังการปลุกใจนะปลุกให้สภาคองเกรสเนี่ยต้องการนะแล้วนำคำตัดสินเนี่ยไปตอกย้ำคำคำกล่าวอ้างกลต.แล้วสามารถที่จะเอาไปทำในกฎระเบียบไปวางคือไปเขียนกฎหมายให้มันชัด เหมือนง่ายๆอ่ะคุณจะสั่งปรับใบสั่งเขาเนี่ยคุณไม่บอกเขาว่าคุณขับรถเร็วกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงคุณจะไปปรับเขาไงเหมือนเหมือนกันคุณยังไม่ได้บอกออกกฎหมายมาว่าไอ้การเทรดคริปโตเนี่ยมันมีความผิด คุณก็ต้องคือโดยหลักมันอย่างนี้ถ้ามันไม่มีกฎหมายห้ามมันทำได้หมดละเอกชนนะนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาจะซื้อเขาจะขายอะไรเนี่ยเขาจะขายอากาศ นะถ้ามันไม่มีกฎหมายห้ามหรือมันไม่ผิดต่อ กฎหมายความสงบเรียบร้อยเนี่ยไม่ขัดต่อศีลธรรมมันดีเนี่ยคุณก็ขายไปเถอะอากาศเนี่ยคุณจับอากาศเนี่ยโยนให้ หรือผมเอาง่ายๆเนี่ยผมเขียนว่ามั่งมีสีสุขแล้วผมยื่นให้คุณแล้วคุณโอ้บอกข้อความนี้เป็นสิริมงคลมากเลยคุณซื้อเนี่ย มันเป็นการซื้อขายของเอกชนน่ะนะเอ่อกลตมาจุ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นฉะนั้นเนี้ยมันต้องไปออกกฎหมายชัดเจนนะซึ่ง ตอนนี้เนี่ยสมาชิกสภาคองเกรสเองเนี่ยก็ขานรับเรื่องนี้นะ อันนี้ก็เป็นข่าวนะอินโดนีเซียกำลังจะก้าวล้ำพื้นที่คริปโตนะเพื่อจะเปิด Exchange เป็นของตัวเองนี่ถือว่า โอ้โหมาเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นคริปโตเนียนอีกเจ้าหนึ่ง อันนี้ว่ากันไปอันนี้เป็น item ใหม่นะเออเป็น item ใหม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยใครอยากได้ยันแบบรวมเลยนะเรียกทรัพย์ตีนี้สิงเหนี่เป็นอำนาจนะแล้วค่อนข้างเป็นเขาเรียกว่ายันชั้นครูมันจะมีอยู่สามยันนะ ตีนี้สิงเหเนี่ยมันเป็นยันที่เป็นยันครูเลยนะหนึ่งในสามยันครูฉะนั้นเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็น item ที่ล้ำกว่าเมื่อกี้นะฮะยันใส่ยุงข้าวนะความหมายนะเสน่ห์เมตตามหานิยมนะประสบชัยชนะนะผู้ใหญ่อุปถัมภ์คิดบวกเก็บเงินอยู่ลาภผลพูนทวีแคล้วคลาดปลอดภัยปิ้นใส่ปิ้นใส่กระดาษง่ายๆขาวดำ นะประหยัดสตางค์นะใส่ลงในกระเป๋าสตางค์ให้อยู่ติดกับเงินไม่มีเลิกฮะคุณจะเอาไปใส่กระเป๋าสตางค์วันไหนเรื่องของคุณฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องมาถามเลิกครับผมก็ใส่ผมก็เดี๋ยวผมก็ปิ้นวันจันทร์ใส่วันจันทร์นะนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็น item หนึ่งที่ ที่ทำง่ายนะไม่ต้องไปเสียสตุ้งสตางค์ให้มันเปลืองเงินเปลืองทองฮะคุณปิ้นใส่กระดาษขาวดำง่ายๆเนี่ย save รูปไปนะนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง item นะ เอ่ออีกอันนึงก็เป็นความคืบหน้าอ่าว่ากันไปอันนี้เป็นเรื่องการก่อตั้งเขาบอกว่าด็อก Dogecoin นะผู้ก่อตั้ง Dogecoin บอกกล่าวว่าคำตัดสินของ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยส่งผลกระทบ ต่อคริปโตอื่นๆแน่นอนฮะอ่ามันอีกอันนึงนะเป็นข่าวของคนที่ใช้แอป ของกลุ่มกบฏนะเขาจะมีการเปลี่ยนนะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถามว่าผมไม่ได้ใช้แอปของกลุ่มกบฏ แต่บางคนใช้นะพอบางคนใช้เนี่ยก็ก็ไปไปไปย้ายกันเสียเพราะเขาจะเลิกใช้แอปแล้ว เขาจะเปลี่ยนเป็นแอปใหม่ station ใหม่ นะแต่ผมไม่ได้ใช้ฮะผมใช้ Terra Station นะเพราะว่าเราก็ เป็นพวกดั้งเดิมอะเนาะเราก็ใช้ของ Terra Station ตราบใดเขายังสนับสนุน station ตัวนั้นอยู่นะ อีกอันหนึ่งอ่าก็เป็นทั่วๆไปนะเขาบอกว่าตัว เจ พี Morgan นะยืนยันว่าจะใช้ เอ็กซ์ อาร์ พี นะอ่าพร้อมใช้ก็เหมือนคล้ายๆว่ากำลังจะใช้งานในอนาคตคือ เอ็กซ์ อาร์ พี หรือ Ripple เนี่ยมันจะมีสามเงื่อนไข ตอนนี้บันไดขั้นที่หนึ่งเนี่ยมันผ่านไปแล้วนะ บันไดขั้นที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าถ้านะ ถ้าตัว Ripple เองชนะคดีเนี่ยมูลค่าของ Ripple เนี่ยนะฮะมันจะขึ้นไปตามขั้นบันได ก็คือเจ้านี้ เจ้านี้เนี่ยนะฮะเขาทำนายเอาไว้นะเป็น step อยู่สามสามขั้นด้วยกัน เมื่อวานนี้ผมก็ส่งให้ใน Open Chat นะฮะซึ่งมีคนเอาไปทำข่าวอยู่พอสมควรนะเดี๋ยวลองย้อนย้อนดู คือไอ้บันไดสามขั้นเนี่ยมันจะเริ่มต้นจากหนึ่งนะตัว Ripple เนี่ยชนะนะชนะคดี ซึ่งปรากฏว่าชนะจริงๆนะชนะคดีจริงๆ หลังจากนั้นมาเนี่ย พอ Ripple ชนะคดีเนี่ยตัว เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยจะดีดขึ้นมาที่ราคาเท่าไหร่เขาก็ทำนายไปด้วยนะเออเขาทำนายไปด้วยเดี๋ยวเลื่อนลงไปดูนะผมไม่ได้เตรียมเอาไว้ให้ เสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นเนี่ยตัว Exchange ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะ list ที่ปรากฏว่ามัน list จริงๆนะเขาก็ relist ไอ้ทรัพย์สินพวกนี้ขึ้นมาเทรดนะนี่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  นะฮะ นี่เขาบอกเลยนะบอกว่าถ้าชนะคดีนะจะดีดขึ้นไปสาม สามดอลลาร์ อ่าสามดอลลาร์ แต่มันก็ไม่ได้ดีดถึงสามดอลลาร์เนาะแล้วก็ relist นะก็คือ Exchange ในสหรัฐอเมริกาเนี่ย relist นะก็คือ list กลับเข้ามาใหม่นะ แล้วหลังจากนั้นมาเนี่ย อ่า Ripple เองเนี่ยก็จะทำ ไอ พี โอ แล้วตัวแบงก์ต่างๆเนี่ยนะฮะก็จะเข้ามาเป็น partner นะ partnership กับตัว Ripple นะหลังจากนั้นมาเนี่ยไอ้พวกหลังจากนี้นะเขาก็อาจจะ release ให้ฟาร์มให้อะไรได้ ฉะนั้นไอ้พวกราคาพวกนี้มันคือราคาที่เขาทำนายไว้เมื่อวันที่หกกรกฎาคมนะซึ่งตอนนี้บันไดขั้นที่หนึ่งมันมันมันเกิดขึ้นไปแล้วเนาะมันเกิดขึ้นไปแล้วเราก็ต้องดูบันไดขั้นถัดไป นะขั้นถัดไปอีกอันนึงนะฮะเป็นกราฟตัว Bitcoin นะซึ่งทำทรงเป็น pattern อย่างที่บอกฮะถ้าเกิดเราเรียนรู้นะความเป็น pattern นะของตัว Bitcoin หรือคริปโตเนี่ยเราจะไม่ทุกข์กับมัน ถ้าไอ้ทุกข์เนี่ยคุณไปดูกราฟ เล่นกราฟนาทีอ่ะนะไอ้เนี่ยมันเป็นกราฟ week นะเป็นกราฟปีฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูกันยาวๆเขาบอกว่าระยะเวลาเนี่ยในทรงตรงนี้เมื่อปี สองพันสิบแปด สองพันยี่สิบ เนี่ยมันใช้เวลาห้าร้อยวันด้วยกันคือปีกว่าๆนะในการที่จะไปถึงไอ้จุดที่มัน halving อ่ะนะหลังจากนั้นมันจะเป็น bull market ในรอบถัดไป ครั้งที่แล้วนี่อันนี้ช่วงนี้ bear market อันนี้จะเป็น bull market แล้วขึ้นไปเลยนะจากราคาเนี่ยนะ แปดพัน เนี่ยขึ้นไป หกหมื่น นะเขาก็รอลุ้นจากตรงนี้จะไป หมื่นสองพัน ตามที่มีเอ่อ Standard Charter เนี่ยทำนายไว้ไหมซึ่งตัว Standard Charter บอกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยราคาจะไปถึงแสนสอง นะคุณก็ต้องรอ คุณจะไปดึงให้แม่น้ำฝั่งนู้นมันเลื่อนเข้ามาหามันเป็นไปไม่ได้ไงมันต้องรอให้มันขยับเข้าไปหาใช่ไหมฮะให้เวลามันขยับไปอ่าจีนเห็นไหมเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยตัวจีนมีแนวโน้มที่จะยกเลิกการแบนคริปโตนะ ในปีนี้ด้วยนะเออนี่ก็ถือว่าเป็นว่ากันไปสำหรับข่าวกาวนะอีกอันนึงก็บอกการอนุมัติ ตัวการถือ Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยจะสามารถอัดฉีดเม็ดเงินได้ สามสิบ ล้านล้านนะในตลาดนะ Bitcoin สามสิบ ล้านล้านเลยนะ สามสิบ ล้านล้าน อันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับเอกอันนี้ก็เป็นชัยชนะหนึ่งซึ่งผมก็มองว่าสมาชิกสภาคองเกรสเนี่ยก็คงจะชื่นชม นะฮะแล้วก็หลังจากนี้มาก็คงจะนำคำพิพากษาตัวนี้มาเล่นงานแต่สุดจนแล้วจนรอดเขาก็คงจะอุทธรณ์นะฮะนี่ก็เป็นข่าวภาพรวมสำหรับวันนี้นะคลิปลูน่าแปดแปดแปดของเราก็ฝากไว้เท่า